โอเค ทุกคนเดี๋ยวนี้มาถึงแล้วบัดนี้ <laughs> เฮาหาก็มาฮอดอยู่ที่บ่อนฝากรถเนาะอยู่หน้ากระสัง ไป Don det เจ้า โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังขึ้นเรือแล้วเนาะที่เราจะเดินทางไป Don det เนาะสวัสดีทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับ Trip I Go ซึ่งมาพบกับข่อยมื้อนี้แปลกๆนิดนึงเนาะอยู่ในรถเพราะว่าตอนนี้ข่อยกำลังเดินทางไปดอนโค้ง Don det Don khon เนี่ยแต่ข่อยก็บ่เคยมาจักเทื่อ
ตาดคอน Don det
อ่าถึงแม้ว่าข่อยเป็นคนจำปาสักเนาะคนปากเซแต่ว่าข่อยยังบ่ทันเคยไปดังนั้นเดี๋ยวข่อยจะไปเที่ยวมื้อนี้ก็คือสิพาทุกคนไปดินอ่า Don det Don khon ดอนหยังก็แล้วแต่เดี๋ยวสิพาทุกคนไปข่อยก็บ่รู้คือกัน แต่ในขณะนี้แม่นข่อยกำลังเดินทางเนาะเดี๋ยวจะเดินทางจากปากเซอ่าไปนำกันว่าสิใช้เวลาประมาณเท่าไหร่แต่ว่าในส่วนในอย่างการเดินทางเราก็สิแวะกินข้าวหน่อยหนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยวไปฮอดพุ่นเราไปแวะกินข้าวนำกันเลยโอเคทุกคนและตอนนี้ข่อยก็ได้เดินทางมาฮอดอยู่ที่จุดที่จะแวะกินข้าวก่อนจะเดินทางไปอยู่ดอนเนาะเพราะว่าที่นี่เป็นเอ่อเป็นเวลาเกือบสิบสองโมงเลยเนาะก็ได้ว่าหิวข้าวเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนหน่อยหนึ่งเนาะอยู่จุดนี้เขาเอิ้นว่าอยู่นี่อยู่เพิ่นเพิ่นอยู่นี่แม่นหยังก็แม่
ไม่ซัง
ห้วยห้วยเมซังเนาะ <laughs> ก็เลยถามเอาเพราะว่าบ่ฮู้คือกัน เดินทางออกมาจากปากเซประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยทุกคนหนึ่งชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงเนาะเขาก็มาฮอดห้วยเมซังเนาะว่านี่เดี๋ยวสิแวะกินข้าวสวยอยู่นี่ก่อนก่อนจะเข้าไปดอนโอเค
โอเค
ไปไปรอเบิ่งอาหารก่อนเนาะเห็นว่านี่เพิ่นขายนี่แม่นของป่าเด้อทุกคนนี่
อืม
กระหอก
ปลา
บัวกบอันนี้เป็นปิ้งเท่าไหร่นี่แม่
สามสิบ
รอเบิ่งยังบ่ทันฮู้ว่าเฮาสิกินหยังทุกคนกำลังย่างเลาะเบิ่งนี่แหละเนาะอ้าวมันคือสีต่างกันนี่กับนี่
ใส่สีตัวนี้สีธรรมศาสตร์บ่ได้
ทุกคนปิ้งไก่ไก่หยังนี่นะ
ไก่บ้าน
ไก่บ้านแม่นบ่
แม่นแต่ว่า
เออเพิ่นว่าไก่บ้านเห็นบ่นี่เพิ่นว่า
กลับไปปีนอยู่ป่าไปไกลป่านะ
เออ
<laughs>
ปิ้งหนึ่งยี่สิบห้าพันกีบทุกคนแต่เวลามีรถโดยสารลงมาจอดเนาะก็สิเป็นลักษณะนี้แหละเนาะเป็นสงครามเลยทุกคน ขอเอิ้นว่าสงครามการขายซิ่งกันขายเนาะทุกคนเพราะว่าอ่าดนๆรถโดยสารจะขี่มาจอดอยู่นี่เทื่อหนึ่งว่าซั่นซะประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อคันบ่ดังนั้นเขาก็จะอ่าเคลื่อนญาติแย่งกันขายเด้เนาะเพราะว่าคันเฮาบ่ญาติก็สิบ่ได้ขายเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งอันนี้เพิ่นว่าซินกวางทุกคนเนาะเขาสามารถซื้อแล้วก็นั่งกินอยู่ได้แต่ว่าที่ข่อยซื้อกินอาหารนี่นี่คือข่อยซื้อปิ้งไก่ตัวหนึ่งยี่สิบห้าพันทุกคนโอเคทุกคนนี่ตำบักตัวมาแล้วรอท่าปิ้งไก่ก่อนหน่อยหนึ่งเนาะลองชิมตำบักตัวก่อนอืมมันไก่ โอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากนั้นกินข้าวไปประมาณสามสิบนาทีแล้วเนาะกินแล้วแล้วอิ่มเดี๋ยวนี้นี่ข้อยกำลัง search ว่าบ่อนที่ข้อยจะไปก็คือเป็น Don khone เนาะทุกคนต้องไปอีกเจ็ดสิบเก้ากิโลทุกคนเกือบร้อยกิโลใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งซึ่งภารกิจหลักๆในการไปมื้อนี้ก็คือ เราจะไปเบิ่งเคิ้นว่าอันนั้นปลาข่าเนาะอ่าหลายคนถ้าเราโชคดีเราอาจจะเห็นปลาข่านอกจากนั้นแล้วกิจกรรมต่างๆเราจะไปเบิ่งชาวประมงเนาะที่ว่าเขาหาปลาอ่าฉบับแบบพื้นบ้านเนาะอยู่ที่ ดี พี บ่อยู่เขตชุมชนอยู่เกาะดอนต่างๆดังกล่าวนี่แหละ โอเคทุกคน เดี๋ยวนี้ พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางต่อเนาะไป Don khone เดี๋ยวนี้เป็นเวลาประมาณ หนึ่งโมงปลายหน่อยหนึ่งเนาะโอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อไปที่ Don khone กันเลยไป โอเคทุกคนแล้วตอนนี้ข่อยกำลังเดินทางจากอ่าห้วยเมซังบอนเฮาแวะกินข้าวสวยเนาะ มุ่งหน้าไปที่ Don khone ก็น่าจะถึงประมาณสองโมงครึ่งเนาะเพราะว่าเบิ่งตาม จี พี เอส แล้วอ่ามันจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะ โอเคค่อนข้างจะไกลนิดหนึ่งเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพบกันอยู่ที่ Don khone กันเลย โอเคเราขี่รถผ่านจากครัว Don khone มาเลยทุกคนเราจะขี่ไปต่ออีกประมาณเจ็ดกิโลนี่แหละเข้าไปในตัวเมืองเลยเนาะตัวเมืองเมืองโค้งเลยเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ เรารู้สึกว่าเราขี่รถอยู่ คล้ายๆกับว่าบ่ได้บินอยู่ในดอนเนาะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในดอนนะทุกคนที่เขาเอิ้นว่า Don khone เนาะเป็นดอนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวเลยแหละ เห็นว่ามันจะมีบรรยากาศอ้อมๆก็เป็นทุ่งนาเนาะ เป็นทุ่งนาประชาชนกำลังเฮ็ดนาแซงอยู่เบื้องนั้นก็มีภูนำเนาะขนาดอยู่ดอนยังมีภูเลย เออบรรยากาศดีทุกคนแต่ว่าทางบ่ค่อยดีปานใด เป็นครั้งทวิตของ อ่าข่อยคือกันเนาะที่เข้ามาอ่าในเมืองโค้งนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้เบิ่งนำกันเนาะบรรยากาศ โอเคทุกคนตอนนี้เราต้องถามทางก่อน สบายดี เราถามนี่เราเข้าไปในตัวเมืองไปทางนี้น่ะ ทางนี้บ่ เอาบ่แม่นม่วนเดียวซ้ายนี่บ่เดียวนี่บ่แม่นบ่ ขี่ซื่อไปนี่แม่นเข้าตัวเมืองโค้งเด้เนาะถามทางไว้ทุกคนนี่แหละบรรยากาศการเดินทางข่อยทุกๆเทื่อเพราะว่าข่อยมาแต่ละเทื่อข่อยจะบ่มีการวางแผนมาก่อนนะก็ไปเรื่อยลงอยู่เรื่อยเนาะก็บ่เป็นหยังอันนี้คือเอิ้นว่าเสน่ห์ในการเดินทางเนาะลงไปนำแล้วก็เที่ยวไปนำถือว่าคันบ่ลงก็บ่ม่วนเนาะ โอ้เป็นเป็นตัวเมืองโค้งเลยเนาะทางไหนไกลก่อนทางขวากับทางนี้ โอ้ทางนั้นไกลก่อนเนาะ โอ้ยมาผิดแล้วกลับคืนก่อนซั่นน่ะ เออไปนี่ไกลก่อนเนาะ อ๋อ เอาขอบใจหลายเด้อโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรามาฮอดจุดหมายปลายทางเนาะก็คืออยู่ที่ อ่าท่าเรืออยู่ Don khone เนาะเห็นบ่โอเคทุกคนสรุปว่าคือเฮามานี่ก็แม่นเฮามาผิดบ่อนเนาะจริงๆแล้วอยู่เมืองโขงนี่มันจะเป็นสถานที่ที่ว่าอ่าบ่แม่นที่อ่ามันมีอยู่ท่าเรือเนาะแต่ว่าเขาบ่นิยมมาจอดรถอยู่นี่เขาจะไปจอดรถอยู่ที่หน้ากระสังแล้วก็ข้ามไป Don det บ่อนที่ว่ามีนักท่องเที่ยวหลายๆโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนาะเขาจะมา Don det แล้วเขาจะมีขี่รถจัมโบ้แล้วขี่รถถีบเที่ยว
นอน
ตามที่เราเห็นในโทรทัศน์หรือว่าใน YouTube หั้นแหละเนาะซึ่งมันจะเป็นบ่อน Don det พุ่นเนาะซึ่งเฮามากับผิดบ่อนเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเราก็ยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวนี้ประมาณสามโมงเนาะทุกคนอาจจะใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีเนาะคาดว่าอาจจะไปนอนพุ่นเนาะมื้อแลงนี้เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวนี้มาถึงแล้วบัดนี้ <laughs> เฮาหาก็มาฮอดอยู่ที่บ่อนฝากรถเนาะอยู่หน้ากระสังนี่บรรยากาศก็สิเนี่ยเดี๋ยวนี้กำลังฝากรถแล้วเนาะแล้วเราจะย่างไปที่ท่าเรือแล้วเราจะข้ามอ่าขี่เรือข้ามไป Don det ก่อนเนาะอ่าที่จริงแล้วท่าเรืออยู่นี่เราสามารถข้ามไป Don det แล้วก็ Don khon ได้เนาะสองดอนแต่ว่าเราสิไป Don det ก่อนสำหรับมื้อนี้เนาะเดี๋ยว Don khone เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะซึ่งตามที่สอบถามเบิ่งอ่าค่าข้ามเรือนี่แม่นถือคนหนึ่งสิบห้าพันกีบเนาะอ่าค่าฝากรถแม่นรถใหญ่แม่นยี่สิบห้าพันกีบทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราอ่าไปซื้อปี้ข้ามไป Don det กันก่อนอันนี้ทุกคนก็คือบอนที่เราจะไปซื้อปี้เนาะบอนขายปี้เพื่อไป Don det แล้วก็ Don khone เนาะโอเคไป Don det เจ้าโอ้คนสิบห้าพันว่ะ
เจ้าคนหนึ่งสิบห้า
โอ้ ถ้าถ้า Don khone เด้
Don khone คนละเศร้า
เลยไป
ก็
โอเคทุกคนเอ่อตอนนี้เฮือก็สิออกแล้วก็คือราคาปีเฮาสิข้ามไป Don det ก็คนหนึ่งสิบห้าพันกีบเนาะทุกคนไปมาแบบเปล่าๆทุกคน <laughs> โอเคทุกคนหลายปีแล้วข้ามไปเลยบัดนี้เอาทุกคนเดี๋ยวนี้เฮาอยู่ท่าบักเนาะเพราะว่าเฮาจะขี่เรือข้ามไป Don det นี่ปีที่เฮาซื้อมามาหนึ่งปีหนึ่งสิบห้าพันกีบสองคนก็บ่ได้สามสิบพันเนาะโอเคเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าหลังจากฮอด Don det เดี๋ยวเฮาสิมีกิจกรรมหยังเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนตอนนี้เฮากำลังขึ้นเรือแล้วเนาะที่เฮาจะเดินทางไป Don det เนาะโอเคตามที่ข้อยสอบถามผู้ขับเรือมาหนึ่งเขาบอกว่าประมาณเอ่อสิบนาทีเนาะเฮาก็จะเดินทางไปฮอดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยว่ามันเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวทางหน้าโอเคทุกคนตอนนี้เฮาได้มาฮอดอยู่ที่ Don det แล้วเนาะขี่เรือข้ามมาจริงๆเดี๋ยวมันใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเด้อทุกคนโอเคเดี๋ยวเฮาจะย่างขึ้นไปทางด้านเทิงเนาะบ่ทันฮู้ซ้ำว่าสิไปอยู่ไสมื้อแลงนี้เนาะนอนอยู่ไสเนาะตามตัวจริงเลยเพราะว่าการไปเที่ยวนี่บ่มีแผนเลยเนาะสำหรับ อ่าสไตล์ Trip I Go โอเคทุกคนภารกิจต่อไปของเราก็คือก่อนอื่นหมดเนาะเราจะต้องได้เอาเครื่องไปไว้ที่โรงแรมก่อนเนาะเพราะว่าตามที่เบิ่งรายละเอียดอยู่นี่ก็มีสถานที่หรือว่ามีกิจกรรมให้เราอ่าเฮ็ดหลายสมควรเนาะลักษณะถ้าผู้ใดเคยไปวังเวียงเนาะข้อยว่าลักษณะคล้ายๆกันเนาะจะเป็นโซนที่ว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศนี่หลายเข้ามักลักษณะแบบนี้มันอยู่เกาะเนาะนั่นเดี๋ยวก่อนอื่นหมดเอาเครื่องไปไปไปนั้นโรงแรมก่อนเนาะหลังจากนั้นจังเว้ากันมาอีกเนาะว่าเราสิไปอ่าเฮ็ดกิจกรรมหยังต่อโอเคไป โอเคทุกคนแล้วตอนนี้ข้อยก็ได้มาฮอดอยู่ที่บ่อนที่จะพักแล้วเนาะได้ห้องพักแล้วอาจจะจริงเดี๋ยวมาแบบบ่มีแผนข้อยก็บ่ได้จองหยังไปก่อนก็ได้ว่าย่างมาสอบถามเบิ่งนี่เนาะ walk in เนาะก็ถือว่าอ่านี่แหละได้ห้องพักเนาะคืนนี้แต่ถือว่าห้องพักอยู่ที่เกาะเอออยู่ที่ Don det นี่ถือว่าบ่แพงทุกคนอ่าเริ่มต้น ห้าสิบพันกีบเนาะต่อคืนเนาะอ่าที่เป็นเป็นบังกะโลเนาะแต่ว่าเป็นห้องแบบนี้ก็คือ แปดสิบพันกีบสำหรับพัดลมเนาะแต่ว่าข้อยใช้ห้องแอร์ก็คืออาจจะเป็น หนึ่งแสนกีบต่อคืนเนาะโอเคเอาเป็นว่าข้อยจะขออ่าปิดคลิปสำหรับมื้อนี้เพียงเท่านี้ก็คือบรรยากาศมื้อนี้ก็คร่าวๆให้ทุกคนได้เห็นการเดินทางของข้อยมาจากเมืองปากเซเนาะเออมาจากนครปากเซมาที่ Don det เนาะก็ถือว่าหลงทางกันหลายเติบเนาะเพราะว่าตอนได้เข้าไปดอนโค้งดอนหยังเนี่ยโอเคแต่อันนั้นบ่เป็นหยังอันนั้นเป็นสีสันในการเดินทางอ่าการท่องเที่ยวในครั้งนี้เนาะโอเคอันนั้นเป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับทุกคนอยากติดตามเอออยากอ่าเคลื่อนว่าตามทริปมาเที่ยวในครั้งนี้ดังนั้นก็มีแต่ว่าข้อยจะอ่าพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอจบเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยทุกคน